สวัสดีครับผู้ชมครับ มาต้อนรับสู่ปี 2566 ครับ เรื่องของการทำนาครับ หลังจากปีที่แล้ว ใช้การดำนะครับ หว่านก่อนตอนแรกนะครับ แต่ว่าฝนมาแล้วก็ท่วมหมดเลย ก็เลยมาปักดำแทนครับ ปีนี้หว่านครับ แต่ว่าฝนมาช้าครับปีนี้ ปีที่แล้วนี่หว่านเดือน พฤษภา 28 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นคืน 28 ฝนเต็มที่ครับ ข้าวไม่เกิดนะฮะปีนี้หว่านวันที่1ครับ แต่ว่าฝนมาช้า หว่านแบบ จะต่างจากหลายๆท่านเนาะ เพราะว่ากลัวมันแรงครับ ก็เลย หว่านแบบ หว่านไปก่อนนะฮะ แล้วก็มาไถกลบอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยมาปั่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ รากเขาจะอยู่ลึกหน่อย แล้วเขาจะขึ้นช้าไม่ค่อยสม่ำเสมอครับ แต่ว่ารากจะอยู่ลึก นะฮะ นี่ฮะ เริ่ม ออกเริ่มงอกแล้วครับ เริ่มงอกแล้วนะฮะ นี่นะครับ ต้นเล็กๆ แต่ยังไม่งามเท่าไหร่นะ เพราะว่า เขาจะขึ้นค่อยๆขึ้นครับ เพราะว่ารากเขาอยู่ลึก หวังว่าปีนี้นะครับ <coughs> ถ้าฝนไม่ทิ้งช่วงก็จะโอเคอยู่ แต่ถ้าไปปล่อยเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ ข้าวจะงาม แต่ว่าถ้าฝนมาทีเดียวเลยนะครับ น่าเป็นห่วงเหมือนกันฮะ อันนี้คือข้าวเจ้านะครับ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวเจ้า ก็ประมาณ 1 2 3 ตรงนี้น่าจะประมาณ 5 ไร่ 4 ไร่ 4 ไร่นะครับ ประมาณนี้ 4 ไร่ได้ ข้าวเจ้านะครับ ข้ามฝั่งมา แล้วก็จะขุดสระไว้ตรงนี้ครับ เพื่อจะเก็บน้ำ ในช่วงหน้าแล้งนะฮะ ช่วงหน้าแล้งก็จะทำการเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร แต่ว่า แม่ผมว่าผิดพลาดเลยครับ การปลูกในช่วงนี้ คือดินเขายังไม่แน่น ถ้าเรามาปลูกนะครับ แต่ว่ามันก็น่าจะยืนระยะได้อยู่มั้งฮะ มันก็จะค่อยๆพังทลายลงมานะฮะ ในขอบๆมัน นี่คือมะละกอนะฮะ ฮอลแลนด์ รอบเลยฮะ เดี๋ยวก็จะปลูกฝรั่งไปเรื่อยๆครับ ในตรงนี้ แต่ว่าน้ำก็เริ่มมีแล้วนะฮะมาดูฝั่งข้าวเหนียวบ้างครับ เพราะว่าเรา บริโภคทั้ง ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับ เราก็ต้องทำทั้งสองแบบ นะ นี่นะครับฝั่งข้าวสวยข้าวเจ้า เฮ้ยฝั่งข้าวเหนียว ฝั่งข้าวเหนียวนี่ออกดีกว่านะฮะ นี่นะครับเขียวๆนี่เนาะ ก็จะเริ่ม ออกมานะครับ คือหว่านก่อนทั้งหมดเลยฮะอันนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นเลยนะครับเดินไปดูหน่อย ฝั่งข้าวเหนียวเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณสัก 6-7 ไร่นะครับ 6-7 ไร่ เนาะ ตอนนี้หญ้ายังไม่ขึ้นนะครับ วิธีการ คุมหญ้าของปีนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่โดยที่ไม่ฉีดยา นะครับก็จะ ให้ข้าวเขาขึ้นมาสักประมาณ2 เดือนก่อนนะฮะ ขึ้นมาพร้อมหญ้าเนี่ยแหละครับแล้วก็จะตัดพร้อมหญ้าเลย ตัดไปพร้อมหญ้าเลยนะฮะ แล้วคราวนี้เขาจะไม่ทันหญ้าทันข้าวแล้วครับฝนก็จะมา ก็จะท่วมหญ้าคิดว่านะ ว่าพ่อผมบอกมาอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ค่อยๆขึ้นเพราะว่าเขา รากอยู่ลึกครับ เหมือนฝังกลบไปเลย เราค่อยปั่นมาอีกทีนึง นะฮะฝั่งของข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะฝั่งนี้เขากินข้าวเหนียวกันเนาะ แต่ว่าผมกินข้าวเจ้านะฮะก็เลยต้อง ปลูกข้าวเจ้าด้วยแล้วราคาแพงกว่าด้วยนะฮะ ถ้าจะขายนะข้าวเจ้า นี่นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ เดินไปไหนก็ได้ฮะ ทั้งหมดก็ประมาณสัก10 กว่าไร่10 12 13 ไร่นะฮะประมาณนี้ วันนี้กินไม่หมดแล้วครับ แต่ว่าปีที่แล้วมันผิดพลาดนะฮะ ผิดพลาด <laughs> หว่านเสร็จ น้ำมาเลยนะฮะแต่ปีนี้น้ำพอดี ข้าวขึ้นแล้วนะครับ แต่บางมุมเขาก็จะเป็น แอ่งน้ำอย่างนี้นะครับข้าวก็อาจจะขึ้นช้าหน่อยหรือไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวค่อยมาซ่อมแซมมาแล้วกันนะฮะ ค่อยถอนมา นี่นะครับตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นแปลงมันนะครับ แปลงมันสำปะหลังนั่นแหละที่เราปลูกไว้ในไร่นานะครับแล้วก็ไปฝั่งนู้นนะครับ นี่นะฮะ คิดว่าน่าจะงามนะข้าวตรงนี้เพราะว่าได้ กิ่งมันอะไรอย่างนี้เป็นปุ๋ยไปด้วยนะครับ นี่ แหละครับ หลายพันนะฮะเดี๋ยวฝั่งนู้นก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่น เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ นี่นะฮะข้าวก็เริ่มจะ งอกขึ้นมาแล้วนะครับ อีกวันสองวันก็น่าจะเขียวขจี ส่วนของเพื่อนบ้านนะครับ เขาหว่านก่อนประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนนะฮะ นู่นครับ เขียวแล้วฮะ <laughs> แต่เรา หว่านตามหลังเขานะครับตอนนั้นมันแห้งเกินเราก็ไม่น่าเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่งอกมันก็จะเสียข้าวเฉยๆ นะอันนี้ก็ถือว่าจังหวะได้พอดีครับ เดี๋ยวจะได้มาอัปเดตกันต่อไปนะครับเดี๋ยวอีกเดือนนึง มันก็น่าจะ เขียวขจีขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ การทำนาของปีนี้คิดว่าน่าจะได้ผลนะครับ วันนี้ก็อัปเดตเรื่องของการเกษตรนะครับเรื่องของการทำข้าวทำเองเหมือนเดิมครับตอนหว่านเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ <laughs> คิดว่าไหวนะฮะ10 กว่าไร่ แดดเปรี้ยงเลยครับหว่านคนเดียว โอ้เนี่ยนะฮะเกือบเป็นลมนะฮะ <laughs> แดดเปรี้ยงเลยฮะ โอ้นึกว่ามันจะงานหมูหมูเนี่ยนะครับโอ้ทำนานี่ไม่ธรรมดานะถ้าใครไม่ทำมาก่อนเนี่ยนะครับ พอสมควร แต่ถ้าเรา <laughs> ทำมาเรื่อยๆผมว่ามันก็น่าจะชินนะฮะแต่ถ้าดำนี่ก็พอสมควรนะครับเอาละฮะเดี๋ยว มันงอกขึ้นมาสวยงามเราจะได้อัปเดตให้ชมต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่ ติดตามครับ